ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์อาร์เซนอลบุกไปเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ สอง ประตูต่อ สอง ซึ่งเกมวันนี้อาร์เซนอลก็โดนใบแดงอีกแล้วนะฮะ เป็นใบเหลืองแดงจากการเตะบอลทิ้งของเลอันโดร ทรอสซาร์ซึ่งอันนี้ก็บอกเลยว่าโทษใครไม่ได้นอกจากตัวเองล้วนๆ เคสดีแคลนไลท์เพิ่งผ่านไปไม่เท่าไหร่ มันเอาอีกแล้ว ซึ่งในครึ่งแรกผมพูดอะไรไม่ได้มากนะฮะ เพราะว่าตอนนั้นติดธุระอย่างอื่นอยู่ทำให้ไม่ได้ตั้งใจดูเท่าไหร่ แต่ในครึ่งแรกมันจะมีพวกเหตุการณ์อย่างการเจ็บของโรดี้ฮาลันทำประตูนำก่อน แล้วอาร์เซนอลก็เอาคืนได้สองลูกใช่ไหม จนมาโดนใบแดงในท้ายครึ่งหลัง จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์ที่อาร์เซนอลนำอยู่ สอง ประตูต่อหนึ่ง ส่วนครึ่งหลังที่ผมได้ดูเต็มๆเลยเนี่ย ก็คือหลังจากการที่ไอ้ปืนใหญ่เหลือ สิบ คนน่ะทำให้พวกเขาต้องรับเต็มสูบ แถมอาร์เตต้าก็ยังซื้อเกมรับ ด้วยการถอดซาก้าออกแล้วเปลี่ยนเอาเบนไวท์ลงมาแทน ซึ่งที่ผมดูครึ่งหลังนะ มันเป็นเหมือนลูปนรก ที่เราจะได้เห็นแมนซิตี้ครองบอลขึงบุก และถ้าอาร์เซนอลตัดได้ก็จะเตะทิ้งสาดไปข้างหน้า วนไปอยู่แบบนั้น ซึ่งก็ต้องชมนักเตะของอาร์เซนอลที่เล่นกันแบบค่อนข้างมีวินัยกันเลย สามารถคุมตำแหน่งให้ทีมเจ้าบ้านไม่สามารถบุกเข้าไปยิงในกรอบได้ง่ายๆ ส่วนใหญ่จะมีการยิงไกลจากนอกกรอบเท่านั้น ส่วนลูกที่พยายามเปิดโยนเข้ามารายาก็เก็บได้หมด แต่หลังจากที่ยื้อได้อยู่นานตลอดช่วงครึ่งหลัง สุดท้ายก็เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ได้ประตูที่ต้องการจนได้ฮะ จากช่วงทดเจ็บนาทีที่ เก้าสิบบวกแปด มั้ง มีจังหวะเตะมุมแล้วแมนซิตี้ก็เล่นสั้นกัน แล้วก็มีจังหวะยิงจนจอห์นสโตนยิงซ้ำเข้าไป ทำให้คู่นี้จบเกมไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ สอง ซึ่งเอาจริงๆสำหรับเกมวันนี้ผมคงพูดอะไรไม่ได้มาก นอกจากคำว่าผมภูมิใจในนักเตะอาร์เซนอลทุกคน ที่พวกเขาได้แสดงให้เห็นถึงความทุ่มเทแล้วก็ความมีวินัยในการเล่นเกมรับ รวมไปถึงนัดนี้ลายาก็ได้โชว์ฟอร์มระดับ masterpiece อีกแล้ว มีจังหวะเซฟให้เห็นได้เยอะมาก คือถ้าเป็นเมื่อก่อนเราอาจจะโดนถล่มเละไปแล้วนะ แต่นี่ยื้อมาได้ตลอดครึ่งหลังจนมาโดนยิงทดเจ็บเนี่ย ก็ถือว่าน่าเสียดายแต่ว่าก็ไม่เสียใจกับผลที่ออกมา และถึงยังไงใบแดงที่โดนมันก็เป็นตามกฎของพรีเมียร์ลีก ไอ้ทอดซามันโดนเหลืองติดตัวอยู่แล้วมันจะไปเตะทิ้งเพื่อ เดี๋ยวผมต้องไปย้อนดูหน่อยละ แต่ยังไงเรา move on ไปเกมถัดไปกันดีกว่า ในอีก สอง เกมข้างหน้าเราจะเปิดบ้านเจอโบตันในลีกครับ แล้วก็ดวลกับเลสเตอร์ซิตี้ในเกมถัดไป ซึ่งถือว่าโอเคหน่อยที่โปรแกรมเริ่มเบาลงแล้ว ไม่หนักหนาเหมือน สาม นัดที่ผ่านมา สุดท้ายคุณคิดยังไงกับการแข่งขันนัดนี้บ้างก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะฮะ และผมฝากกดไลค์และกดติดตามช่อง Venomedy ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีฮะ